สนับสนุนโดยโรงพยาบาลเปาโล รักษาอย่างเข้าถึง ดูแลอย่างเข้าใจ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Now ยี่สิบหก จะนำเสนอการแข่งขัน DAKAR แรลลี่ สองพันสิบหก ครับ สุดยอดแรลลี่ฮฤโหดระดับสุดยอดของโลก แข่งขันในช่วงปีใหม่พอดีนะครับ โดยมีผมพรพรหมจุลกรพะและคุณหนึ่งมานะพรศรีเชิด
ครับผม
ร่วมกันดำเนินรายการนะครับ การแข่งขันรายการนี้ถือว่าเป็นแรลลี่ที่ย้ายมาจากปารีสดาการ์
ใช่ครับ
นะครับ สมัยก่อนเนี่ยทางมานะเริ่มแข่งขันรายการนี้ครั้งแรกจริงๆ
ครับ
แข่งขันจากปารีส
ใช่ครับคือแข่งขันครั้งแรกในปี สองพันหก นะครับตอนนั้นแข่งสตาร์ทที่สตาร์ทครั้งแรกที่เป็นเป็นในโซนยุโรปนะครับก็คือที่ประเทศโปรตุเกสนะครับตอนนั้นก็คือย้ายมาเหมือนกันนะครับโปรตุเกสแต่ก็เส้นทางเนี่ยในการจบการแข่งขันก็ยังไปจบที่เมืองเซเนกัลนะครับที่เมือง DAKAR ประเทศเซเนกัลเหมือนเดิมนะครับก็ตอนนั้นปีครั้งแรกปี สองพันหก นะครับการแข่งขัน DAKAR เนี่ยปัจจุบันตั้งแต่เริ่มต้นถึงปัจจุบันเนี่ยปีนี้เป็นปีที่สามสิบแปด จำมาแล้วสามสิบแปดครั้งนะครับแต่มีการยกเลิกไปหนึ่งครั้งในปี สองพันเก้า นะครับก็
ช่วงที่คุณแข่งพอดี
ใช่สองพันเก้าปีนั้นก็ได้ไปแข่งแต่ว่าก็ยกเลิกไปนะครับในสองพันเก้า
ครับ
นะครับขอโทษในปี สองพันแปด
สองพันแปด
นะครับที่ยกเลิกไปนะครับในการแข่งขัน DAKAR นะครับคุณผู้ชมหลายท่านคงจะเห็นการแข่งขันเนี่ยมานานนะครับจะบอกว่า DAKAR ในการแข่งขันมีรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์รถ quad นะครับหรือ เอ ที วี ที่เขาเรียกกันนะครับแล้วก็รถ
ครับ
truck นะครับในการแข่งขัน
อันนี้คือประเภทหลักๆนะครับที่มีการแบ่งแยกกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยยังมีประเภทแยกย่อยไปอีกนะครับเพราะว่ารถแต่ละแบบนั้นความจุกระบอกสูบไม่เท่ากันกำลังไม่เท่ากันนะครับ
มีแยกย่อย ใช่ ครับ
ช่อง Now ยี่สิบหก นั้นจะนำภาพการแข่งขันมาให้ท่านได้ชมกันในช่วงค่ำๆแบบนี้ทุกวันนะครับเป็นเวลาสองสัปดาห์จนจบการแข่งขันเลยครับมาดูภาพของการแข่งขันกันดีกว่าปีที่แล้วจริงๆเป็นปีของการแข่งขัน
ครับผม
DAKAR ที่สนุกสนานมากๆนะครับเรามาดูบรรยากาศของการแข่งขันเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาย้ายจากยุโรปมาออกสตาร์ทกันในอเมริกาใต้แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ปีนี้ใช้อาร์เจนตินาเป็นประเทศหลักของการแข่งขัน
ใช่ครับครับในปีที่แล้วนะครับการแข่งขัน DAKAR เนี่ยจะจัดกันที่สตาร์ทที่อาร์เจนตินานะครับชิลีนะครับแล้วก็โบลิเวียนะครับสามประเทศนะครับแต่ในปี
ครับ ครับ
สองพันสิบหก นี่นะครับการแข่งขัน DAKAR จะจัดการแข่งขันกันคือสองประเทศก็คืออาร์เจนตินากับโบลิเวียสองที่นะครับในการแข่งขันอันนี้คือภาพบรรยากาศของปีที่แล้วนะครับจะเห็นว่าทัศนียภาพนะครับการแข่งขันประเทศในอาร์เจนตินาหรืออย่างโบลิเวียเนี่ยสภาพเส้นทางในของเขาเนี่ยเรื่องของความสูงนะครับความสูงของสภาพอากาศความสูงของ
ครับ เหนือระดับน้ำทะเล
การแข่งขัน ระดับทะเลเนี่ยมันทำให้ยากกว่าการขับขี่เพราะว่าเรื่องของออกซิเจนนะครับเบาบางเครื่องยนต์รถก็มีกำลังน้อยลงนักแข่งก็ต้องมีความฟิตอะไรมากขึ้นนะครับ
เบาบาง ครับ นี่คือเส้นทางตัวอย่างที่เราได้เห็นกันแล้วนะครับจากการแข่งขันดาการ์แรลลี่
ครับผม
จริงๆแล้วรายการนี้เนี่ยแข่งขันกันในช่วงหน้าร้อนของประเทศแถวนั้นเพราะว่าโดยปกติธรรมดาแล้วทางตอนเหนือเส้นศูนย์สูตรจะเป็นช่วงหน้าหนาวตอนนี้นะครับเดือนมกราคมแต่ทางตอนใต้ใกล้กับขั้วโลกใต้จะเป็นหน้าร้อน
ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับแต่ปีแล้วนี่มี เหตุการณ์อย่างหนึ่งเรื่องของสภาพอากาศคือปีที่แล้วเนี่ย ฝนตก
ครับ
นะครับมีอยู่ช่วงบาง stage นี้ฝนตกหนักมากนะครับทำให้นักแข่งเนี่ยบางช่วงนี่คือแบบขับขี่กันยากลำบากเพราะว่าไม่ได้เตรียมตัวมานะครับเพื่อในการแข่งขันในสภาพเส้นทางที่ต้องเจอกับฝนเพราะฝนทางเป็นดินนะครับพอเจอฝนมันกลายเป็นเลนนะครับเป็นเลนก็ขับขี่ยากกันมากขึ้นนะครับ
ใช่ ในการแข่งขันปีที่แล้วประเภทรถจักรยานยนต์มีการสร้างสถิติใหม่
ครับผม
โดยนักแข่งมอเตอร์ไซค์ดังจากสเปนมาร์คโฮมา
ใช่ครับ
เป็นแชมป์อีกครั้ง
ครับก็ถือว่าได้แชมป์ห้าสมัย
ครับ
นะครับห้าสมัยแต่ในปี สองพันสิบหก เนี่ยน่าเสียดายที่ปีนี้มาโคม่านะครับเลิกนะครับยุติการแข่งขันเลิกนะครับเพื่อแต่ว่าเปลี่ยนหน้าที่ตัวเองจากนักแข่งเนี่ยครับก็ยังอยู่ในการแข่งขัน DAKAR คือไปเป็นผู้จัดนะครับไปเป็นทีมกรรมการช่วยเหลือในการวางทางทำเส้นทางในการแข่งขัน
ครับ
นะครับในปี สองพันสิบหก ครั้งนี้
การแข่งขันหฤโหดรายการ DAKAR แรลลี่เนี่ยมันมีเรื่องที่น่าสนใจอย่างนักแข่งมอเตอร์ไซค์หลายคนพอได้แชมป์มอเตอร์ไซค์ก้าวมาแข่งขันรถยนต์ก็ได้แชมป์รถยนต์อีกผมยกตัวอย่างสเตฟาน
ใช่ครับ
พิดองเซล
ใช่ครับ
สเตฟาน พิดองเซลเป็นแชมป์มอเตอร์ไซค์หลายสมัยพอมาแข่งรถยนต์ก็เป็นแชมป์รถยนต์หลายสมัย
ใช่ครับ
จริงๆแล้วถ้าถามว่านักแข่ง MotoGP จะมีมาเป็นแชมป์โลกรถสุดหนึ่งไหมมันยาก
ยากครับ
ที่ผ่านมามีคนเดียว
ใช่ครับ
แต่ว่า DAKAR แรลลี่มีหลายสมัยด้วยไม่ใช่แค่คนเดียวด้วยมันเป็นเพราะอะไรครับเกี่ยวกับการนำทางไหม
ใช่ครับ อืม เกี่ยวครับก็คือการแข่ง DAKAR เนี่ย ผู้ขับขี่นะครับแล้วก็ผู้นำทางเนี่ยต้องรวมกันเป็นหนึ่งนะครับแต่พออย่างนักแข่งมอไซค์นะครับขึ้นมาขับแข่งรถยนต์เนี่ยมันกลายว่าเขาสามารถนำทางเองได้อ่านสภาพเส้นทางเองได้รู้ว่าเส้นทางแบบเนี้ยถ้าขับไปแล้วมันจะเป็นยังไงก็เลยกลายว่ามีการตัดสินใจเหมือนสองคนช่วยกันนะครับทำให้การแข่งขันเนี่ยง่ายนะครับเลยเขาสามารถประสบความสำเร็จในการแข่งขัน
ครับ ครับ สมัยก่อนเนี่ยแข่งขันจากยุโรปคือปารีสไปที่เซเนกัลไดดาการ์
ครับ
ทางส่วนใหญ่เป็นทะเลทราย
ครับ
คำว่าทะเลทรายคือคุณมองไปซ้ายขวาหน้าหลังหมุนรอบตัวสามร้อยหกสิบองศาคุณไม่เห็นอะไรเลยนอกจากทราย
ใช่ครับ
บรรยากาศมันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าการแข่งขันในอาร์เจนตินาซึ่งมานะเองก็เคยไปแข่งขัน
ครับ ครับ
บรรยากาศในอาร์เจนตินามันต่างจากปารีสไปเซเนกัลไหม
ถ้าบรรยากาศในช่วงแรกๆนะครับในช่วงแรกของการแข่งขันของของในช่วงของอาร์เจนตินาเนี่ยทางแข่งจะคล้ายๆกับเหมือนกับแรลลี่ชิงแชมป์
ครับ
นะครับคือวิ่งไปตามทางมีทางทางเนี่ยคือวิ่งตามเส้นทางตลอดนะครับแต่พอช่วงหลังๆไปปลายแล้วถึงจะเจอทะเลทรายแต่ในการแข่งขันของของในโซนยุโรปเนี่ยช่วงแรกที่ยังอยู่โซนยุโรปเนี่ยมันก็จะวิ่งคล้ายๆตามทางเหมือนกันแต่พอข้ามทวีปไปเป็นที่เป็นโซนแอฟริกาปุ๊บนะครับทุกอย่างโล่งหมด
เหมือนดำไปขาวหรือขาวไปดำอะไรอย่างนี้เลยคนละเรื่องเลย
ใช่ ใช่ครับ ใช่โล่งหมดคือไม่จะไม่มีทางให้เห็นต้องใช้ จี พี เอส นำทางหรือทุกอย่างนำทางหมดนะครับแต่อย่างอย่างในโซนของอาร์เจนตินาช่วงแรกเนี่ยเราจะวิ่งตามทางได้วิ่งตามรอยล้อได้
ครับ มีการแข่งขันอีกประเภทหนึ่งเขาเรียกว่ารถควอดหรือว่าลักษณะของ เอ ที วี เป็นรถวิบากนะครับ ปีที่แล้วราฟาโซนิก เป็นผู้ชนะโดยใช้เครื่องยนต์ยามาฮ่านะครับนักแข่งจากประเทศโปแลนด์ควอดจริงๆแล้วคนไทยอาจจะยังไม่คุ้นมากนักแต่ว่านี่แหละครับเป็นลักษณะของ
อ่ะ ครับ ฮะ
buggy
ใช่ถ้าเรียก เอ ที วี คนไทยจะคุ้นมากกว่านะครับเรียก
ครับ ใช่
เอ ที วี แต่ปีนี้มีจะมีจะมีนักแข่งอีกรุ่นนึงนะครับแข่งขันรุ่นที่เขาเรียกว่าเริ่มเริ่มความสนใจนะครับในรุ่นของ ที สาม
ครับ
ที สาม คือเป็นรถเป็นรถเรียก ยู ที วี รถที่มีขนาดเล็กเครื่องยนต์ซีซีต่ำมาลงแข่งปีนี้มีรถเข้าร่วมแข่งขันเยอะมากนะครับทาง
ครับ
DAKAR เขาให้ความสนใจกับรถประเภทของ ยู ที วี ก็ตอนเรามาดูว่าบางทีรถ ยู ที วี พวกนี้ที่มันรถ ซีซี เล็กๆนะครับ ซีซี ไม่เยอะมากแต่น้ำหนักเบาๆเนี่ยอาจจะขึ้นมาอยู่หัว
ครับ
นะครับในการแข่งขัน DAKAR ก็ได้
จริงๆแล้วในการแข่งขันควอดกับรถจักรยานยนต์น่ะ คน อยู่ข้างนอกตัวถัง
ครับ
จริงๆแล้วสภาพแวดล้อมโอ้โหมันร้อน
ครับ
ในช่วงแข่งขันร่างกายต้องฟิตจริงๆนะครับ
ใช่ครับ
นักแข่งรถจักรยานยนต์กับนักแข่งรถควอดนี่ต้องเรียกเป็นมนุษย์เหล็กเลยก็ว่าได้เพราะการแข่งขันยาวนานสองสัปดาห์และแข่งกันท่ามกลางอากาศที่ร้อนสภาพร่างกายต้องสมบูรณ์จริงๆนะครับ
ใช่ ครับ
นอกจากนี้แล้วประเภทที่คนให้ความสนใจมากที่สุดแน่นอนครับก็คือการแข่งขันรถยนต์รถยนต์ปีที่แล้วมหาเศรษฐีจากกาตาร์นัสเซอร์อัลอาติยาเป็นผู้ได้แชมป์
อ่า ครับผม ก็เขาบอกเลยว่าตอนนี้นะครับในการแข่งขัน DAKAR เนี่ยเขาเป็นคนหนึ่งที่ใช้รถคันนี้เหมือนว่าใช้เขาขับมินิมาหลายปีนะครับคุ้นเคยกับรถมากที่สุดนะครับตัวนาเซอร์อาเตยาแต่ปีที่ผ่านมาปีที่แล้วเนี่ยที่เขาเรียกว่าสร้างความตื่นเต้นนะครับสร้างความ
ครับ คือห้า
แปลกใจฮือฮานะครับให้กับนักแข่งก็คือทีมเปโยนะครับที่ปีที่แล้วมาร่วมทำการแข่งขันนะครับทีมเปโยเนี่ยดึงนักแข่งอย่างเซเรลเดเปสซึ่งเป็นดีกรีนักแข่งแชมป์มอไซค์
ใช่ ครับ
นะครับมาทำแข่งขันแล้วก็ดึงสเตฟานปีเตอร์องเซลนะครับที่เคยขับอยู่ทีมมินิเนี่ยก็มาร่วมทีมนะครับแล้วก็มีคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าเสือเฒ่านะครับอีกคนหนึ่งนะครับก็คือคาร์ลอสแซงที่อยู่ในทีมนะครับแต่ในปี สองพันสิบหก นะครับปี สองพันสิบหก ปีนี้นะครับเขาไปดึงนะครับสเตฟานเอ่อโลฟนะครับ
เซฟานโลบ
สเตฟานโลฟอีกคนหนึ่งมาร่วมทีมซึ่งสเตฟานโลฟเนี่ยก็ถ้าเกิดเอ่ยชื่อในนักแฟนๆในการมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยคงรู้จักเขาดีว่าแข่งมาแล้วนะครับ World Rally World Touring Car หลายสิ่งหลายอย่างก็คือได้แชมป์หมดปีนี้เขาจะมาในสังเวียนของ DAKAR
โลบนั้นเป็นแชมป์แรลลี่โลก เก้า สมัยสุดยอดตลอดกาลไม่มีใครสู้หนุ่มฝรั่งเศสคนนี้ได้เลยและเขามาแข่งขัน
ครับ
DAKAR คราวนี้เป็นปีแรกมาน่าเองก็เคยแข่งแรลลี่แบบ เอส เอส แรลลี่ชิงแชมป์ประเทศไทย
ครับ
ผมเชื่อมันต่างกัน
ต่างต่างมากครับ
มันต่างกันยังไงระหว่างแรลลี่แบบเป็น เอส เอส แบบการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยหรือแรลลี่โลกกับการแข่งขันเฮอร์โหดดาการ์แรลลี่
แรลลี่ เอส เอส นะครับคือผู้ผู้ขับขี่นะครับแล้วเราผู้นำทางเนี่ยสามารถดูเส้นทางก่อนได้นะครับอย่างอย่างชิงแชมป์โลกเนี่ยสามารถดูเส้นทางได้ก่อนบางทีเป็นเดือนเลยเขาให้เราไปดูเส้นทางทำทำ
ครับ
pace note ทำคือทำจดบันทึกเอาไว้เลย
ครับ
นะครับแต่อย่าง DAKAR เนี่ยผู้ขับขี่และผู้นำทางจะไม่รู้เส้นทางเลยว่าเส้นทางที่เราจะไปเนี่ยจะเจอกับอะไรเราจะรู้แค่เหมือนแค่เป็นแค่เป็น road book road book คือสมุดนำทางแค่จะบอกว่า
ทุกคนมีมีใบนั้นเหมือนกันมีสมุดเล่มนั้นเหมือนกัน
มีเหมือนกันใช่ครับเหมือนเหมือนแค่นั้นแล้วก็จะบอกว่าเออทางเนี้ยอาจจะเจอทรายเจอหินเจอทางลักษณะนี้แต่เราไม่รู้ว่าหน้าตามันเป็นยังไง
ครับ
นะครับก็เลยทุกอย่างคือต้องไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
จริงๆแล้วเป็นการแข่งขันที่ไม่ง่ายความสำคัญของผู้นำทางหรือว่า co-driver ตรงนี้ไม่เป็นรองนักแข่งเลย
ใช่ครับ
จริงๆแล้วนักแข่งอาจจะได้รับชื่อเสียงมากกว่าแต่ความสำเร็จหลายๆครั้งที่เกิดขึ้นเกิดจากผู้นำทางนะครับ
ใช่ครับ
นักแข่งไทยเคยไปแข่งขันรายการนี้หลายคนนะครับนับตั้งแต่ยุคของ สจเอกคุณพรสวรรค์สิริวัฒนกุลแล้วก็คุณตุลสุวรรณรัตน์ช่วงนั้นได้แชมป์ทีสอง
ครับ ครับผม ใช่ครับ ครับ
จริงๆแล้วต้องยกเครดิตให้คุณตุล
ใช่ครับ
มากพอๆกับคุณเอกเลยเพราะว่าจริงๆแล้วคุณตุลเนี่ยจบวิศวะจากอเมริกาแล้วก็เก่งในเรื่องของการนำทาง
ฮะ ครับ
ระบบการนำทางใช้ระบบดาวเทียม
ใช่ครับ
จริงๆระบบดาวเทียมที่เขาบอกเนี่ยมันไม่ได้ละเอียดอย่างที่เราคาดกัน
ไม่เหมือนครับหลายท่านอาจจะเข้าใจว่าเอ้ยนำทางด้วยระบบ จี พี เอส อาจจะเหมือน จี พี เอส ที่เราใช้กันบนท้องถนนคือมีเส้นถนนให้แต่จริงๆการแข่งขัน DAKAR เนี่ยการนำทาง จี พี เอส เนี่ยมันจะคล้ายกับเครื่องบิน
ครับ
นะครับก็คือจะชี้จะชี้ไปแค่องศาองศาที่เราจะต้องวิ่งไปคือแบริ่งที่วิ่งไปครับก็คือในการ DAKAR เนี่ยจะมีกำหนดจุดคือเขาเรียกจุดเป็นจุด จี พี เอส waypoint นะครับอยู่จุดอยู่ในในหนึ่ง stage เนี่ยอาจจะอยู่ประมาณสัก สองถึงสามร้อย จุด
ครับ
นะครับก็ต้องวิ่งไปเข้าจุดต่างๆเพื่อเป็นการ checkpoint นะครับพอผ่านแล้วก็ถึงจะวิ่งไปจุดต่อไปได้ถ้าคุณยังไม่ผ่านจุดใดจุดหนึ่งเนี่ยมันก็จะไม่นำทางไปจุดใหม่นะครับนอกจากยอมยอมกดให้มันข้ามไปแล้วก็จะเสียเสียคะแนนในจุดนั้นไปครับ
ครับ ใช่ ที่เห็นเมื่อสักครู่เป็นการแข่งขันรถบรรทุกรถบรรทุกเนี่ยยุโรปตะวันออกนิยมกันมากปีที่แล้วแชมป์เป็นทีมจากรัสเซีย
ครับ
รถบรรทุกเนี่ยขับไม่ง่ายนะครับแล้วก็มีรุ่นประเภทต่างๆที่แตกต่างกัน
ครับผม
แต่รถบรรทุกหรือว่า truck เนี่ยเป็นรุ่นที่ทางยุโรปเขาให้ความสนใจจริงๆนะครับ
ใช่ครับรถบรรทุกอย่างที่ที่พี่หนึ่งแจ้งบอกนะครับก็คือจะมีรุ่นของ modify
ครับ
นะครับรุ่น modify รุ่น production นะครับคือรถ standard มาทำแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งคือรุ่น service รุ่น service เนี่ยก็คือ จะจะสมัครมาเพื่อกรณีที่ทีมแข่งรถยนต์ของตัวเองลงแข่งอยู่นะครับแต่กติกา DAKAR บอกว่าถ้ารถแข่งมีปัญหาระหว่างทางแข่งนักแข่งสามารถช่วยเหลือกันได้เขาก็จะใช้รถ truck เนี่ยครับรถบรรทุกเนี่ยก็คือเป็นรถทีมช่างขับวิ่งตามนะครับในรถก็จะบรรทุกเกียร์บรรทุก ยางบรรทุกล้อแค่นั้นนะครับแต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยห้ามเปลี่ยน
แต่จริงๆแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสนามจริงๆหรือว่าในทะเลทรายในทางที่มันทุรกันดารนักแข่งและผู้นำทางหรือว่า co-driver นี่แหละคือสองคนที่ต้องมาช่วยเหลือกันเปลี่ยนยางทำช่วงล่างทำนู่นทำนี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
อาหารหลายคนห่วงเอ๊ะคุณทานข้าวกันยังไง
อ่า
ในช่วงแข่งขัน
ครับผมก็
มีเคล็ดลับไหม
ก็เราจะมีจะมีทีมนะครับที่เขาจัดไปให้นะครับจัดไปให้คือทีมอาหารจัดไปให้แล้วคือแล้วแข่งก็คือมีเตรียมตัวคือแค่หน้าที่คือหยิบ
ครับ ครับ
หยิบแล้วพกไปก็ ทานกันระหว่างทางแข่งขัน
ครับ
นะครับผม
เหตุผลหนึ่งที่เขาย้ายจากการแข่งขันปารีส DAKAR ในเซเนกัลมาสู่การแข่งขันสนามที่แข่งกันในอเมริกาใต้อย่างเช่นที่อาร์เจนตินานะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องของความปลอดภัย
ครับผม
เรื่องของสงครามด้วยหลายสิ่งหลายอย่างเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับเรามาดูการแข่งขันในปีนี้รวมถึงภาพรวมแล้วก็การแข่งขัน
ครับผม ครับ
stage ที่หนึ่งที่จะมีขึ้นคืนนี้ตามเวลาประเทศไทยสักครู่ครับ
ครับผมสักครู่ครับ
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลเปาโล รักษาอย่างเข้าถึง ดูแลอย่างเข้าใจ
เรากลับมาชมไฮไลท์ของการแข่งขัน DAKAR แรลลี่ สองพันสิบหก กันต่อผมอยู่กับคุณหนึ่งมานะพรศรีเชิดนะครับ
ครับผม ครับผม
ในส่วนของการแข่งขันปีนี้เนี่ยมีรถทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์
ครับผม
quad และก็รถบรรทุกเข้าแข่งขันมากทีเดียวนะครับ
ใช่ครับ
จริงๆแล้วจะเป็นปีที่ผมว่ารถเยอะจริงๆ
ใช่ครับในปีนี้นะครับจะมีรถนะครับเข้าร่วมแข่งขันนะครับจะเป็นแบ่งเป็นประเภทนะครับของรถมอเตอร์ไซค์นะครับหนึ่งร้อยสามสิบหกคัน
ครับ
นะครับรถ เอ ที วี สี่สิบห้าคันนะครับรถยนต์นะครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคันนะครับส่วนรถ truck นะครับรถบรรทุกก็คือห้าสิบห้าคันในปีนี้ที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมดนะครับนะครับแล้วก็มีของเรื่องของเมื่อวานนะครับเรื่องของ S S S ก็เรียก เอส เอส ศูนย์นะครับคือ เอส เอส Prologue นะครับเป็นเป็นช่วงทดสอบที่เรียกว่า
Prologue
ระยะทางมันหกสิบเอ็ดกิโล
สิบเอ็ดกิโลซึ่งไม่ยาว
นะครับ ซึ่งไม่ยาวแต่จะเป็นเขาเรียกว่าให้นักแข่งเนี่ยเป็นการทดสอบ
ครับ
test รถลองรถเช็ครถเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะไปเจอ stage ที่ยาวๆนะครับในวันต่อไป
แต่ปรากฏว่าแค่สิบเอ็ดกิโลก็มีเรื่องเกิดขึ้น
ครับก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับกับนักแข่งชาวจีนนะครับซึ่งเป็นผู้หญิงนะครับซึ่งมาลงแข่งขัน
ครับ
DAKAR ครั้งแรกนะครับเป็นนักแข่งเป็นผู้ขับขี่เป็นผู้หญิงผู้นำทางเป็นผู้ชายนะครับก็อุบัติเหตุนะครับก็รถเสียหลักนะครับไปโดนคนดูนะครับแต่ก็มีผู้บาดเจ็บนะครับแต่ก็ไม่มีถึงขั้นร้ายแรงถึงเสียชีวิตนะครับแล้วก็เขาถือในใน DAKAR เขาเขาก็เหมือนหยอกล้อกันว่าเป็นการทดสอบทีม safety ทีมกู้ภัยด้วยว่ามีความรวดเร็วขนาดไหนครับเขาก็เล่นขนเครื่องบินขนเฮลิคอปเตอร์ทั้งหมดเนี่ยมาช่วยเหลือนะครับก็ทุกคนก็ปลอดภัยดีนะครับในการแข่งขัน
ก็ถือว่าการแข่งขันจริงๆจะเริ่มต้น stage ที่หนึ่งคืนนี้ตามเวลาประเทศไทย
ใช่ครับ
นะครับการแข่งขัน DAKAR แรลลี่คราวนี้เนี่ยเส้นทางการแข่งขันก็ถือว่าหฤโหดพอสมควร
ครับผม
นะครับลุยตามทางต่างๆที่ถือว่ากันดารมากๆต้องเรียกกันดารมากๆเลย
เป็นดานครับ
นะครับในประเทศอาร์เจนตินาแล้วก็ในอเมริกาใต้
ครับผม
การออกสตาร์ทเริ่มจากกรุงบูโนสไอเรสนะครับ
ครับผม
จริงๆแล้วเราเห็นได้ว่าสามร้อยห้าสิบเจ็ดกิโลเมตรใช่ไหมใน prologue
ใช่ครับ
แต่ว่าระยะทางแข่งขันกันจริงๆอย่างที่คุณมานะบอกสิบเอ็ดกิโลเมตรครับ
ครับ สิบกิโล
เขาจะจับเวลาเฉพาะช่วงสีแดงเท่านั้นที่เป็น Special Stage หรือว่าช่วงทดสอบพิเศษ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ในการแข่งขันวันที่สองจะเป็น stage ที่หนึ่งนะครับ
ครับผม
ระยะทางรวมทั้งสิ้นหกร้อยหกสิบสองกิโลเมตรแต่ว่าจับเวลาเฉพาะจุดสีแดงหรือว่าเส้นทางสีแดงเท่านั้น
ใช่ครับใน stage ที่สองเนี่ยจะเริ่มจะเริ่มแยกนะครับรถมอไซค์นะครับรถมอไซค์รถยนต์เนี่ยจะเริ่มแยกออกไปนะครับจะวิ่งจะวิ่งคนละเส้นทางระยะทางจะไม่เท่ากันนะครับในวันที่สองนะครับ
แตกต่างกันบ้าง ในการแข่งขัน stage ที่สองวันที่สามของการแข่งขันระยะทางไกลขึ้นครับแปดร้อยห้าสิบแปดกิโลเมตรนะครับเส้นทางจากวิลลาคาร์ลอสปาสนะครับไปจบที่สนามแข่งรถชื่อเทอร์มัสเดริโอฮอนโด
ใช่
เป็นสนามที่ใช้แข่งขัน World Touring Car
ใช่ครับ
หลังจากนั้นจากเทอร์มัสเดริโอฮอนโดซึ่งบริเวณนี้น่าจะมีโรงแรมดีๆนะ
น่าจะมีครับน่าจะมีแต่ว่าในการแข่งขัน DAKAR เนี่ยส่วนมากทีมแข่งเขาจะเขาเรียกเหมือนเตรียมเป็นรถบ้าน
ครับ
นะครับลากไปนะครับใน stage ที่สามเนี่ยระยะทางเนี่ยเริ่มเริ่มจะเข้าไปพื้นที่ที่ว่าเป็นที่พื้นที่สูงนะครับในวันที่สามนะใน stage ที่สี่นะครับก็ระยะทางยังบอกแต่ละวันเนี่ยรถแข่งนี้วิ่งอย่างต่ำอย่างที่ผมดูน้อยๆสุดแต่ละวันเนี่ยก็คือน้อยสุดก็คือวิ่งประมาณสี่ร้อยกว่ากิโลนะครับแต่ละแต่ละวันเนี่ยหกร้อย เจ็ดร้อยกิโลทุกวัน
ครับ
นะครับ
ในช่วงนี้วิ่งบนนะครับบริเวณ marathon stage นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็น stage ที่ห้าของวันที่หกในการแข่งขันหกร้อยสี่สิบสองกิโลเมตรทางที่เห็นสีแดงๆเนี่ยมันไม่ใช่ทางที่ เรียกว่าซีวิไลเลยนะครับ
ใช่ครับใน stage ที่ห้าเนี่ยครับรถแข่งเนี่ยจะเริ่มจะเริ่มเปลี่ยนประเทศแล้วครับจากอาร์เจนตินาเนี่ยจะเข้าเริ่มเข้ามาอยู่ในประเทศของโบลิเวียแล้วนะครับสังเกตความสูงนะครับความสูงรถแข่งที่ต้องวิ่งเนี่ยความสูงอยู่ประมาณ สามพันหกร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเล แล้วอุณหภูมิเนี่ย เย็นนะครับเพราะสูงนะครับจะต่ำมากนะครับนักแข่งจะเจอสภาพอากาศที่ทั้งเย็นนะครับแล้วก็ออกซิเจนน้อยนะครับเริ่มเริ่มจะโหด
บนเขา ใช่ครับ และเหนื่อยเร็วด้วยเมื่อออกซิเจนเบาบางนะครับ
ครับผม
นักกีฬาจะหายใจลำบากระยะทางรวมทุก stage เนี่ยเกือบ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบหก
ใช่
กิโลเมตร นี่เป็น stage ที่หกนะครับวันที่เจ็ดของการแข่งขัน
ใน stage ที่หกเนี่ยนักแข่งจะเริ่มแยกทางออกไปนะครับนักแข่งรถ truck เนี่ยจะวิ่งแค่สองร้อยเก้าสิบห้าโลนะครับส่วนรถมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็รถยนต์เนี่ยจะวิ่งทั้งหมดห้าร้อยสี่สิบสองกิโลนะครับเหตุที่ต้องแยกกันเนี่ยเพราะว่าในสังในในช่วงการแข่งขันบางเส้นทางเนี่ยรถ truck เนี่ยมันมีทางวิ่งที่มันภูเขา
ครับ
นะครับรถ truck อาจจะวิ่งไม่ได้เพราะทางมันแคบอาจจะเลี้ยวกลับรถไม่พอหรือจะเกิดอันตรายผู้จัดเนี่ยเลยแยกนะครับเลยแยกทางแข่งออกไปแต่สุดท้ายก็มาจบที่เดียวกันระยะทางรวมเลยใกล้ๆกันครับในแต่ละวัน
ใช่ ครับ ทรัคนี่คือรถบรรทุกนั่นเองนะครับซึ่งเป็นการแข่งขันที่ตื่นเต้นแล้วก็สนุกสนานสมบุกสมบันจริงๆแต่ว่ามอเตอร์ไซค์เป็นการแข่งขันที่ถือว่าลำบากที่สุดสำหรับนักกีฬา
ครับผม ลำบากครับผม
นำทางเองขี่เองหลงเอง
ซ่อมเอง ซ่อมเองทุกอย่างครับ
ซ่อมเองใช่ ช่วงที่เจ็ดครับ stage ที่เจ็ดนะครับระยะทางเกือบแปดร้อยกิโลเมตรนะครับเส้นทางที่เห็นจับเวลาเฉพาะช่วงแดงวิ่งตอนแรกจากทีซีแล้วก็สตาร์ทเลยนะครับจับเวลาเลยสีเหลืองประคืออะไรครับ
ใช่ครับ สีเหลืองป่าคือเป็นช่วงเขาเรียกว่าเหมือนช่วงการแข่งขันเนี่ยครับพอวิ่งไปได้ครึ่งหนึ่งนะครับสภาพสภาพเส้นทางเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมกับการแข่งขันอาจจะผ่านชุมชนอาจจะผ่านอาจจะเกิดอันตรายครับอาจจะผ่านชุมชนอาจจะผ่านจุดที่เรียกจุดเสี่ยงผู้จัดเลยหยุด
จับเวลาลำบาก
drop ไปก่อนนะครับแล้วก็ไปเริ่มสตาร์ทใหม่อีกจุดหนึ่งนะครับแต่ในช่วงสีเหลืองเนี่ยก็ยังมีการจับเวลานะครับมีการจับเวลาทุกอย่างไว้นะครับ สังเกตสภาพเส้นสีเหลืองที่จุดป่าเนี่ยในภาพเนี่ยที่เห็นตอนนี้นะครับไม่ได้วิ่งบนทางที่สภาพภูมิประเทศที่ที่ดี
ครับ
ก็ยังวิ่งทางคล้ายๆทางแข่งนะครับแต่อาจจะเกิดว่าถ้านักแข่งวิ่งเร็วไปอาจจะเกิดอันตรายนะครับตอนนี้สภาพเส้นทางเริ่มลงมาอยู่สภาพพื้นที่ราบปกตินะครับสังเกตอุณหภูมินะครับด้านข้างนะครับที่เป็นรูปประหลอด temp นะครับสีแดงขึ้นสูงแสดงว่าตรงนี้ เมื่อวานเมื่อวานวันสองวันก่อนยังหนาวอยู่เลย
ไม่ร้อน อ่า
ยังเย็นยังหนาวอยู่เลยวันนี้กลับมาเจอร้อนแล้วครับ
คุณอาจจะเจออุณหภูมิสิบองศาถึงสี่สิบกว่า
ใช่ครับ
นะครับเส้นทางในอาร์เจนตินาเป็นแบบนี้จริงๆครับ stage ที่เก้าครับจากเบลองไปยังเบลองนะครับก็คือวน
ก็ช่วงแรก
และนี่ขึ้นเขาด้วยนะครับ
ใช่ครับช่วงแรกก็คือขึ้นไปบนเขาก่อนไปสตาร์ทบนเขานะครับแล้วก็จะแยกกันแยกจุดแยกจบนะครับคือมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะแยกออกไปจบอีกที่หนึ่งนะครับเพื่อไปวันรุ่งขึ้นของมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะเป็นการแข่งขันเรื่องของ marathon stage นะครับ marathon stage คืออะไรนะครับหลายท่านอาจสงสัย marathon stage คือการแข่งขันในช่วงที่เขาเรียกว่านักแข่งเนี่ยต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับไม่มีการซ่อมบำรุงรถไม่มีการยุ่งทีม service จะไม่มายุ่งรถเลยนักแข่งต้องซ่อมเองเป็นเวลาสองวัน
ครับ
นะครับคือสองวันเนี่ยจะไม่เจอใครเลยเจอกันอยู่แต่ตัวนักแข่งกันเองนะครับจะไม่เจอทีม service เลย
นักแข่งก็คุยกับรถไป
คุยกับรถไป
นะครับเหนื่อยจริงๆนะครับแล้วก็นักแข่งต้องมีความสามารถทั้งในเรื่องของการนำทางรวมไปถึงในส่วนของการดูแลรักษารถตัวเองด้วยนะครับ วันที่ สิบสอง ของการแข่งขันหรือว่า stage ที่ สิบ หลังจากที่พักไปนะครับ ก็จะวิ่งไปที่ลาโรฮา
ครับ
ระยะทางในช่วงนี้จริงๆแล้วก็ไม่ไกลในช่วง เอส เอส แต่ว่าดูทางสิครับ โอ้โห สุดๆดูภูเขาครับ
ใน ครับ ในทางในการแข่งขัน DAKAR เนี่ยครับวันไหนนะครับวันไหนถ้าระยะทางในในช่วงของ เอส เอส นะครับช่วงทางของช่วงทดสอบพิเศษเนี่ยน้อยๆเนี่ยวันนั้นถือว่าโหดมากจะโหดมากแต่ถ้าวันไหนทางแข่งเนี่ย เยอะๆนะครับวันนั้นทางไม่ยากก็ถือว่า
ก็แสดงว่าคุณทำความเร็วได้สูง
ทางความเร็วที่สูงนะครับถ้าวันไหนทางน้อยๆเนี่ยผู้จัดจะให้เวลาเป็นเป็น target time เวลากำหนดว่าคุณห้ามวิ่งเกินกี่ชั่วโมงนะครับถ้าวันไหนน้อยๆเนี่ยเตรียมใจเลยครับเหนื่อยแน่นอน
ครับ ใช่ครับ วันที่ สิบสาม ของการแข่งขันเป็น stage ที่ สิบเอ็ด นะครับ จากริโออาไปยังซานฮวน เจ็ดร้อยสิบสอง กิโลเมตร ประเด็นหลักที่ทำให้ประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่แค่นักแข่งอย่างเดียว
ครับ
ทีม service การนำทางของ co-driver
ครับผม
หรือว่าผู้นำทาง แล้วก็ในเรื่องของโชคชะตาเชื่อไหมว่าโชคชะตามีส่วนมาก
ครับ มีครับบางคนวิ่งวิ่งไปบางทีอาจจะเจอ สุนัขเจออะไรครับแต่ในเพราะการแข่งขันใน
ครับ
DAKAR เนี่ยบางครั้งมันวิ่งในทางที่เป็นเขาเรียกว่าเหมือนผ่านฟาร์มผ่านปศุสัตว์นะครับจะมีม้านะครับในในอาร์เจนตินาเนี่ยนิยมเลี้ยงม้าเลี้ยงวัวนะครับก็เคยเคยผมวิ่งไปก็เคยเจอวิ่งออกมาตัดหน้าเรานะครับบางทีก็ก็ต้องระวัง
ครับ ใช่ครับ คุณก็เคยเจอหินมาแล้วด้วย
เจอแล้วครับอันนั้นอันนั้นผมหลบไม่ได้จริงครับ
จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับ
ครับผม
นำมาเยอะๆอาจจะนำเป็นชั่วโมงแต่ว่าพลาดไม่จบ หรือบางทีขับไปขับมาอุปกรณ์หลุดชิ้นส่วนหลุด
ใช่ครับ
มันเป็นไปได้ทั้งนั้นครับ
ใช่ครับเหมือนอย่างอย่างปีที่แล้วอย่างนานิโรมานะครับนานิโรมาเคยเป็นแชมป์ในปี
ใช่
สองพันสิบสี่
ครับ
นะครับในปีที่ผ่านมานานิโรมาสตาร์ทในช่วง เอส เอส ที่หนึ่งสตาร์ทไปแค่นั้นเครื่องยนต์มีปัญหานะครับล่วงไปอยู่ท้ายสุดของตารางนะครับเวลาจากการแข่งขันก็ถือว่าโชคไม่ดีละเริ่มต้นมานะครับของนานิโรมาปีที่แล้ว
ใช่ รถต้องจบให้ได้คนต้องฟิตพอที่แข่งตลอด สอง สัปดาห์ครับ วันที่ สิบห้า ของการแข่งขัน stage ที่ สิบสาม นะครับ ระยะทางเกือบ เจ็ดร้อย กิโลเมตรครับ จริงๆแล้วเส้นทางในช่วงนี้เป็นพื้นที่สีเขียว ซึ่งผมว่าในแง่ของนักแข่งและผู้นำทางสดชื่นหน่อย
เริ่มง่ายแล้วครับในช่วง stage หลังๆเนี่ยบางครั้งการแข่งขัน DAKAR เนี่ยผู้จัดในช่วงแรกๆเนี่ยครึ่งทางแรกนะครับผู้จัดต้องการจะให้รถเนี่ยออกจากการแข่งขันเยอะที่สุด
ครับ
นะครับเพื่อให้คัดจริงๆเลยว่าช่วงครึ่งหลังเนี่ยใครแน่ใครเจ๋งนะครับทีมไหนเจ๋งนะครับพอช่วงครึ่งหลังๆเนี่ยสังเกตทางจะเริ่มง่ายระยะทางจะเริ่มสั้นลงนะครับฉะนั้นเนี่ยก็คือเหมือนจากเก็บรถไว้แต่การการที่ผู้จัดวางทางเก็บรถเนี่ยบางครั้งเนี่ยพอทางมันเริ่มเร็วเริ่มเริ่มเร็วนะครับด้วยรถที่วิ่งมาระยะเวลาทางตลอดเยียบเกือบ แปดพัน กว่า แปดพัน กิโล เก้าพัน กว่ากิโลเนี่ยครับมันก็ต้องมีช้ำนะครับบางครั้งเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยอาจจะไม่จบการแข่งขันได้ฉะนั้นนักแข่งต้องวางแผนในการแข่งขันเป็นอย่างดี
ครับ แชมป์ในการแข่งขันรถยนต์ซึ่งเป็นประเภทที่คนให้ความสนใจมากที่สุดคือนาซาติยาเป็นยอดนักแข่งจากกาตาร์เป็นเจ้าของเหรียญทองแดงการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเขาเป็นนักยิงเป้าบินระดับโลกด้วยนะครับถือว่าเก่งสองชนิดกีฬาเลยจริงๆแล้วนักแข่งรถไม่ใช่แค่แข่งรถอย่างเดียวนะครับเจนเซนบัตตันยอดนักแข่งรถสุดหนึ่งเป็นนักไตรกีฬา
ครับ ใช่ครับ ครับผม อืม
ขนาดอเล็กซ์ยุงนักแข่งรถสุดหนึ่งมาเลเซียคนแรก
ครับ
เป็นนักสกีน้ำได้เหรียญทองซีเกมส์มาแล้วด้วย
ใช่ครับ
นะครับนี่แหละครับคือเรื่องราวของนักแข่ง ในช่วงของพิธีเปิดการแข่งขันซึ่งมีขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาตามเวลาประเทศไทยนะครับรัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวของอาร์เจนตินาไปทำหน้าที่เปิดแล้วก็ต้อนรับนักกีฬาด้วยนะครับ
ครับ ใช่ครับครับในภาพที่เห็นนี่คือมาร์คโคม่านะครับมาเขาเรียกว่ามาส่งนักแข่งนะครับเพราะปีนี้ตัวเองเปลี่ยนหน้าที่นะครับจากที่เป็นเคยเป็นนักแข่งนะครับมาเป็นทีมผู้จัดนะครับมาเป็นคนวางทางในการแข่งขันนะครับในปีนี้นะครับ
จริงๆแล้วในช่วง prologue วันแรกของการแข่งขันเนี่ยผลการแข่งขันมันค่อนข้างพลิกล็อกจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นด้วย
ครับผม
นะครับแต่อย่างไรก็ตามที่น่าจับตามองเป็นนักแข่งแรลลี่โลกที่มาแข่งขัน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอดีตแชมป์สองสมัยเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อนคาร์ลอสแซง
ฮะ ใช่ครับ
กลับมาอีกครั้งนะครับลูกตอนนี้ไปแข่งรถยนต์แล้ว
แข่งรถยนต์
ชั้นแนวหน้าของโลกแต่ว่า
แต่ตัวพ่อยังไม่ยอมให้ลูกมาแข่งนะครับตัวพ่อยังอยากสนุกกับการแข่งขัน DAKAR อยู่นะครับ
ใช่ครับแล้วก็
ลอสแซงนี่เคยได้แชมป์ในการแข่งขัน DAKAR นะครับตั้งแต่แข่งมาเคยได้แชมป์แค่ครั้งเดียวในปีสองพันสิบ
ครับ
นะครับนอกนั้นก็คือพยายามตามหาแชมป์ตลอดแต่ก็คือไม่ไม่จบการแข่งขันบ้างมีอุบัติเหตุตลอดทุกปีนะครับ
ที่น่าจับตามองก็คือ เซบาสเตียนโลฟแชมป์โลกแรลลี่เก้าสมัยมาแข่งขัน
ครับผม
DAKAR เป็นครั้งแรกจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับมือขับแรลลี่แบบ เอส เอส
ใช่
หรือว่าช่วงทดสอบพิเศษเพราะว่าทางมันไม่เหมือนกัน
ทางไม่เหมือนกันผู้ผู้ขับขี่แต่ว่าอย่างโลฟนะครับอย่างอย่างโลฟนะอย่างปีนี้นะที่บอกมีนักแข่งระดับเขาเรียกว่านักแข่ง World Rally มานะครับก็มีมิโก้ทาวเนนอีกคนหนึ่งนะครับที่เป็นอันนั้นก็คือสมัยก่อนก็คือเบียดสูสีกับการแข่งขันกับโลฟมาตลอดนะครับปีนี้ก็มาแข่งเหมือนกันแต่ทั้ง
ครับ มิโก้โฮเมน ใช่ครับ
ฮาวาเนนนะครับฮาวาเนนแล้วก็โลฟเนี่ยเขาก็ตั้งเป้าหมายว่าอยากวิ่งจบการแข่งขันก่อนในปีแรกนะครับคืออันดับเนี่ยโพเดียมคือเหมือนว่าเป็นของเป็นของเป็นเป็นโบนัส
ใช่ครับนี่คือแชมป์เก่าปีที่แล้วนะครับจากกาตาร์อาเตยาจริงๆแล้วเป็นแชมป์มาสองสมัยนะครับปีนี้ถือว่าเป็นตัวเต็งด้วยนะ
เป็นตัวเต็งครับอาติยานี่ในปีที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ stage ที่สองเนี่ยเขาก็เริ่มมีคะแนนนำนะครับนำมาเรื่อยๆนำหาแล้วก็นำแบบม้วนเดียวจบนะครับแต่ว่าแต่ละวันเนี่ยอาจจะแต่งตำแหน่งอาจจะร่วงไปบ้างแต่เวลารวมทั้งหมดเนี่ยเขานำแต่วันที่สอง
ครับ ครับ
นะครับนำมาตลอดถือว่าทำผลงานในปีที่ผ่านมาดีมากนะครับและภาพเมื่อสักครู่นะครับก็เป็นนักแข่งชาวซาอุดินะครับอาราจีปีแล้วนี่คือถือว่าทำผลงานแบบเป็นนักแข่งม้ามืดเลยที่ขึ้นมาอยู่ตำแหน่งหัวแถวนะครับก็อย่างน่ากลัวมาก
จริงๆแล้วจากประเทศประเทศที่เป็นทะเลทรายอย่างกาตาร์หรืออย่างซาอุดิอาระเบียประเทศตะวันออกกลางเงินเขามีประสบการณ์ในการขับขี่ในทะเลทรายถือว่าดีไม่เป็นรองใคร
ครับ ใช่ครับ เหมือนมีสนามซ้อมอยู่หลังบ้านนะครับวิ่งไปซ้อมเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่ครับ ถูกต้องสำหรับการแข่งขันใน stage แรกที่จะแข่งกันคืนนี้วันที่สองของการแข่งขันมาดูเส้นทางกันนะครับ
ครับผม
โรซาริโอไปยังวิยาคาลอสปาสครับระยะทางหกร้อยหกสิบสองกิโลเมตรช่วงแรกวิ่งสบายๆก่อนนะครับ
ใช่ครับ
หลังจากนั้นไปถึงจุดควบคุมเวลาและจุดสีแดงเส้นทางสีแดงนั่นแหละครับเป็นเส้นทางจับเวลาอย่างแท้จริงครับ
ผมก็พรุ่งนี้นะครับรถมอเตอร์ไซค์นะครับจะวิ่งระยะทางแค่สองร้อยยี่สิบเจ็ดกิโลนะครับส่วนรถยนต์นะครับกับรถทรัคนะครับจะวิ่งสองร้อยห้าสิบแปดกิโลนะครับก็ถือว่าเส้นทางก็วันแรกก็หกร้อยกว่ากิโลนะครับระยะทางรวมก็ถือว่าโหดเอาการมาแข่ง
ใช่ครับ
DAKAR
การแข่งขัน DAKAR แรลลี่ไม่ใช่การแข่งขันที่ถือว่าขับสบายๆเป็นการแข่งขันเฮือดหัวนะครับ Now ยี่สิบหก จะนำไฮไลท์ของการแข่งขันแต่ละวันมาให้ท่านได้ชมกันนะครับเช่นเดิมแบบวันนี้วันนี้ผมและคุณหนึ่งมานะพรสุริเชิดขอลาไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันอีกครั้งครับที่นี่
ครับผม
Now ยี่สิบหก เราสองคนลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ